อ่ะ ต่อไปกราฟฟังก์ชันกำลังสองนะคะ เมื่อกำหนดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ a คูณกับในวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ถ้าอยู่ในรูปนี้นะคะ ลักษณะกราฟจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ห้านะคะ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จากรูปนี้เทียบกับรูปนี้นะคะ เอ๊ะ ครูถามว่าค่า a คืออะไรคะ ตึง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  a คือ นี่ หน้าวงเล็บ หน้าวงเล็บเป็นอะไร เป็นหนึ่งนะคะ ค่า h ของเราเป็นอะไรคะ นี่ h เป็น เห็นไหมคะ ว่าหน้าตรงนี้เป็นลบ เป็นลบเหมือนกัน ค่า h ตอบเป็นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ลบหนึ่ง นักเรียนจะผิดตรงนี้เยอะมากนะคะ อยู่ในรูปนี้นะคะ ให้เอา h มาตอบเป็นหนึ่งเลยนะคะ ได้ a เป็นหนึ่ง เมื่อกี้ y เท่ากับ x ลบหนึ่งกำลังสองนะคะ จุดยอดอยู่ที่จุดอะไรคะ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ แกนสมมาตรปึ๊บ เช่นนี้ใช่ไหม มันจะได้แบ่งสองครึ่งนี้เท่ากัน แกนสมมาตรคือเส้นตรงอะไรคะ เส้นตรง x เท่ากับหนึ่งนะคะ โดเมน range โดเมนคือดูแกน x เป็นบวก เป็นลบ เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นโดเมนเป็นจำนวนจริงนะคะ range คืออะไร ดูแกน y y เริ่มที่อะไรตรงนี้ y เริ่มที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นกราฟคว่ำให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดคะ ให้ค่าต่ำสุดนะคะ เอ้ย กราฟหงายให้ค่า กราฟหงายให้ค่าต่ำสุดนะคะ เอาครูก็สับสนแล้วทีนี้ เพราะฉะนั้นเลนส์ของเราจะเป็น y โดยที่ y เป็นไง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดู สามจุดสอง ถ้ากราฟของเรากำหนดให้อยู่ในรูปนี้เหมือนเดิม a เท่าคูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวอย่างที่หกจะได้เป็น y เท่ากับ x บวกหนึ่งยกกำลังสอง ครูถามว่า a มีค่าเท่าไหร่คะ a คือเนี่ยหน้าตัวหน้าวงเล็บยกกำลังสองเนี่ยก็คือตรงนี้ a เป็นหนึ่งนะคะ ค่า h เป็นอะไรคะ สังเกตว่าในรูปนี้ x ลบนะ แต่อันนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นค่า h ของเราเครื่องหมายต้องเป็นลบหนึ่งนะคะ เครื่องหมายตรงข้ามกับตรงนี้ ทันเนาะ อ่ะ a เป็นหนึ่ง h เป็นลบหนึ่ง จุดยอดอยู่ที่จุดลบหนึ่งศูนย์นะคะ จากสมการนี้เราจะได้รูปพาราโบลาหงาย ดังรูปข้างล่างนะคะ โดเมน คือจำนวนจริง เลนส์คือ เลนส์ดูค่า y y โดยที่ y เป็นไงมากกว่าหรือน้อยกว่า กราฟหงายให้ค่าต่ำสุดนะคะ ก็จะได้เป็น y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์นั่นเองนะคะ แกนสมมาตร แกนสมมาตรคือ แกนที่แบ่งสองข้างนี้ให้เท่ากัน ก็คือแกนอะไรคะ แกน x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองอ่าแกนอ่าแกนสมมาตรก็คือเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งลบหนึ่งนะคะอ่ะมาดูอ่ะเดี๋ยวครูพาสรุปกราฟเลย สรุปลักษณะของกราฟที่กำหนดด้วย y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราจะได้ว่า a เป็นบวกเมื่อกะอ่า a มากกว่าศูนย์หรือ a เป็นบวกจะได้กราฟพาราโบลาหงาย a น้อยกว่าศูนย์จะได้พาราโบลาคว่ำจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ s ศูนย์ s เอ้ย s ศูนย์โอ้ยไปแล้วครูก็ได้อ่ะนี่เห็นไหม s เป็นหนึ่งจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ h เฮ้ยจุดยอดอยู่ที่จุด s ศูนย์เพราะฉะนั้นจุดยอดก็คือหนึ่ง ศูนย์นะไปดูกราฟเห็นไหมจุดยอดอยู่ที่จุดหนึ่ง ศูนย์อันนี้ s เป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดยอดอยู่ที่จุด s ศูนย์จุดยอดก็ต้องอยู่ที่จุดลบหนึ่ง ศูนย์นี่อันนี้เห็นไหมกราฟเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วแกนสมมาตรก็คือแกนเส้นตรง x เท่ากับ h ข้อแรก x s เป็นหนึ่งแกนสมมาตรก็ต้องเป็น x เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับ h หรือเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็นี่ x เท่ากับหนึ่งแกนสมมาตรตัวนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ h หรือเท่ากับลบหนึ่งเห็นไหมแกนสมมาตรก็จะเป็น x เท่ากับลบหนึ่งนะคะอันนี้ s ค่า s มากกว่าศูนย์แกนสมมาตรอยู่ทางซ้ายมือ s น้อยกว่าศูนย์แกนสมมาตรอยู่ทางขวามือของแกน y นะคะอันนี้มันกราฟบอกอยู่แล้วเนาะอ่ะต่อไปหัวข้อที่สามนะคะฟังก์ชันกำลังสองของเราเมื่อกำหนดให้อยู่ในรูป a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะแล้วก็บวก k เข้าไปนะจากรูปสมการนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยตัวอย่างที่แปดนะคะเขาให้เขียนกราฟของสมการต่อไปนี้นักเรียนดูข้อหนึ่งดูข้อหนึ่งก่อนครูถามว่า a เท่ากับอะไรคะค่า s เท่ากับอะไรคะแล้วก็ค่า k เท่ากับอะไรคะ ข้อหนึ่งนะ a เป็นหนึ่ง s เป็นค่า s ลบกับลบเหมือนกัน ค่า s เป็นหนึ่ง ค่า k เป็น เป็นอะไรนี่ k เป็นลบหนึ่งนะคะ ทันเนาะ อ่ะ มาดูกราฟกัน จะได้กราฟตัวนี้ออกมา จุดยอดตรงนี้ใช่ไหม จุดยอดอยู่ที่จุดอะไรคะ อยู่ที่จุดหนึ่งลบหนึ่งนะ อ่ะ ทีนี้ครูถามว่าโดเมนของกราฟนี้คืออะไรคะ โดเมนให้ดูแกน แกน x โดเมนก็คือจำนวนจริงนั่นเองนะ ต่อไป range ของฟังก์ชันนี้คืออะไรคะ range ให้ดูแกน แกน y แกน y อยู่ตรงนี้ กราฟหงายให้ค่าต่ำหรือสูง ให้ค่าต่ำสุดนะคะ เพราะฉะนั้น range ของเราก็จะเป็น y โดยที่ y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับอะไรนี่ ลบหนึ่งนะคะ อ่ะ สุดท้ายแกนสมมาตร แกนสมมาตรของกราฟนี้คืออะไรคะ คือเส้นตรงอะไร เส้นตรง x เท่ากับอะไรเอ่ย เนี่ย แกนสมมาตรแบ่งครึ่ง x เท่ากับหนึ่งนะคะ x เท่ากับหนึ่ง นี่เนาะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง x บวกหนึ่งกำลังสอง y เท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกหนึ่งอ่ะ ครูถามว่า a เท่ากับอะไรคะ s เท่ากับอะไรคะ k เท่ากับอะไรคะ a คือหนึ่ง s คือตรงนี้มันต้องเป็นลบเนาะ แต่อันนี้มันเป็นบวก เพราะฉะนั้น s ของเราต้องเป็นลบหนึ่ง k เป็นหนึ่งนะคะ ทันเนาะ อ่ะ แล้วมาดูกราฟกัน ครูถามว่าจุดยอดอยู่ที่จุดไหนคะ จุดยอดอยู่ที่จุดลบหนึ่งหนึ่งเนาะ โดเมนคือ ตอบเลย อันนี้เก่งแล้ว โดเมนคือ R range คือ กราฟหงายให้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุด ให้ค่า ค่า ค่าต่ำสุดนั่นเอง y โดยที่ y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับอะไร หนึ่ง แกนสมมาตร สมมาตรที่ไหนคะ สมมาตรที่ x เท่ากับตรงนี้เนาะ แบ่งครึ่ง x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ อ่ะ มาสรุปกราฟก่อน สรุปกราฟ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นะคะ หนึ่ง เขาบอกว่า a มากกว่าศูนย์หรือ a เป็นบวกจะได้พาราโบลาหงาย a น้อยกว่าศูนย์หรือแสดงว่า a เป็นลบจะได้พาราโบลาคว่ำนะคะ จุดยอดอยู่ที่จุด เอส เค อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่ง เห็นไหม จุดยอดอยู่ที่จุด เอส เค เพราะฉะนั้นจุดยอดต้องอยู่ที่จุดหนึ่งลบหนึ่งเห็นไหมกราฟเราจุดยอดที่จุดหนึ่งลบหนึ่ง ตัวอย่างที่สองเหมือนกัน s เป็นลบหนึ่ง k เป็นหนึ่งจุดยอดอยู่ที่จุด เอส เค เพราะฉะนั้นจุดยอดอยู่ที่จุดลบหนึ่ง หนึ่งนะคะ แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว อ่ะ อันที่สองบอกว่า k มากกว่าศูนย์จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x k น้อยกว่าศูนย์จุดวกกลับอยู่ ใต้แกน x k มากกว่าศูนย์ คือตัวนี้จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x เห็นไหม จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x k น้อยกว่าศูนย์จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x นี่แกน x อยู่ใต้แกน x ลงมานั่นเอง เสร็จแล้วแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ h เห็นไหม เส้นนี้ h เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็ต้องเป็น x เท่ากับ h ก็คือ x เท่ากับหนึ่งนี่ แกนสมมาตร x เท่ากับหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้เหมือนกัน s เป็นลบหนึ่งแกนสมมาตรอยู่ที่ x เท่ากับ h หรือเท่า หรือ x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ย เนี่ย อ่ะ อะไรอีก อ่ะข้อ อันนี้ เอ เค เครื่องหมายเหมือนกันไม่ตัดอ่ะให้ดูแล้ว เอ เค เครื่องหมายต่างกันกราฟตัดนะคะ อ่ะสำหรับสรุปกราฟนะก็ก็มีห้าข้อนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนไปดูเองนะคะ